ผู้ชายเห็นของอีแขผู้ชายวิ่งหนีออกจากห้อง เอาคลิปอีแขมาดูสิ
หยุดไม่ได้พี่มดแจ็คกูฟ้องนะ
มึงเนี่ยนะ ที่แม่เห็นนะแค่ 10% มึงถามกูหน่อยที่กูอยากเห็นนะ
ไม่อีแจ๊ค
มึงชอบวิดีโอคอลหากู แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวโชว์ อยากดูรูปไอ้ไข่ไหมล่ะ
โอ๊ยอีแจ๊คอี
อย่าบอกนะพี่มดเห็นแล้วหิวอ่ะ
อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนะ อันนี้ไม่ได้นอกใจผัวแล้วไม่เคยมีอะไรกับน้องเขาเลย หนูเฝ้ามันมา7 ปี
วิดีโอคอลหา
อุ้ย
พอแล้วฉันอยากจะให้เธอบอกความในใจกับรัศมีแข
ไม่เอา เสาร์อาทิตย์น่ะ พี่ก็ต้องหนูต้องนั่งรอคนพวกเนี้ย มาหาหนูเพื่อมาเล่น ถ้ามันไปต่างจังหวัดหรือว่าไปหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย หนูก็จะอยู่กับต้นไม้
ออกไปไม่ได้
ออกไม่ได้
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 ก็คือต้องอยู่ในบริเวณที่เขากักให้อยู่นั่นน่ะ